ด้านนี้ครับนักกีฬาครับด้านครูตีครับด้านครูตี
หกคนหกคน
อ่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามชนิดแรกคือวิ่งสามขาอย่าแน่นนะครับเอาพอดีพอดีนะครับจะเป็นขี้ขวขี้วัว
นั่งใกล้อาจารย์นะครับ ไม่ใช่ระเบิดจริงๆ
อ๋อพี่วิ่งกับอาร์มเหรอ พันสองรอบนะครับ
บางคนก็ซื่อนะ
ขาใหญ่
นอก
ใครมัดแล้วเนี่ยไปวอร์มได้ด้านหลัง
จะเอาไปทำไมอะครับ
เราจะรวบรวมไว้มอบ ของซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจครูตีเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
โอกาสโอ้โหมีการซ้อมมีการซ้อมกับกิจกรรมกีฬาชาวค่ายไม่ไม่ไม่ใช่ฮะเราจะคัดสรรอาจารย์
เอาพอรู้จังหวะกันก็พอแล้วนะครับ กีฬานะครับใครที่พร้อมแล้วก็มาที่ พี่หมอผีอยู่ไหนขอลูกโป่งด้วยครับ
จริงๆ
วิ่งผลัดผสมชายผสมหญิงหญิงผสมชายชายผสมคนละครึ่งก้นนะครับ
ผสม คนละครึ่งก้น เวลาวิ่งไปอ้อมเก้าอี้ต้องหยุดแล้วก็ผูกให้เรียบร้อยพี่เลี้ยงเอาหมวกมาสีแดงให้กับน้องเป็นไม้ผลัดข้อเท้าออก แล้วกลับไปเชียร์
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายผู้ต้องฟาว ใช้ลมอย่างเดียว ไปแล้วครับไปแล้วฮะ
จุดกลุ่มที่หนึ่งกับตัว ยืนครับยืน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 นะครับยืนบนเก้าอี้ครับ คนที่เป่าโป่งยืนเลยครับยืนครับยืน แกเป็นโรคกลัวโป่งฮะ
เอาละครับ
เอาละครับ หยุดเป่าแล้วกลุ่มที่สาม
และแข่งกันระหว่างกลุ่มหนึ่งกลุ่มสาม เราจะหนีบวยฮะ
กลุ่มไหน
เอาเป่าแตกไหม
เอาไม่ออกอ่ะ จะระเบิดใส่หน้าแล้วเว้ย ออกคนเดียว ดูท่ายืนด้วย
ตายแล้ว
ยังไม่แตก
จะแตกไหมเนี่ย
เอาให้ถึงที่สุดให้แตก
ไอ้ พี่เลี้ยงช่วยหน่อยไว้พี่เลี้ยงช่วยเป่าหน่อยเอ้าพี่เลี้ยงช่วยหน่อยน้ำลายเต็มปาก โป่งเลย
คืออยู่บ้านแกไม่เคยเล่นเลยฮะเป่าโป่งครับ
อ่ะ ไม่เคยเป่าฮะพี่เลี้ยง
เฮ้ยใครเนี่ย
วันวันก็
แกะไม่ออก
นี่ดูอย่างนี้
อ่านแต่หนังสือติวอย่างเดียว
แกะไม่ออก
ติง
ผมไม่เคยเป่าเลยครับโป่ง
มันไม่แตกอ่ะ
นี่
ผมกลัวมันแตก
เออ
เฮ้ย
อ่า
เมื่อเช้าน้องบอก
อ่า
รีบไปหน่อยลืมแปรงฟันครับ
เออ
หกสิบคะแนนก่อนเลย
หกสิบคะแนนครับโอ้โห
คือกลุ่มที่สองครับได้แปดสิบคะแนนครับ
โอ้โหกลุ่มสอง
ที่สองกลุ่มหนึ่งครับแปดสิบคะแนน
อ่า เนอะดาวโอลิมปิกเกมวิ่งกระสอบ
ครับ
วิ่งกระสอบอาจารย์หนึ่งเป็นสิบเอ็ดท่านนะครับไปเรียก
กลุ่มไหนไม่มีอาจารย์
ตั้งอาจารย์อาจารย์แต้มยกเว้นหนึ่งคนนะฮะเดี๋ยวเชิญ
แล้วก็ท่านประธานด้วยนะครับท่าน
ชายห้าหญิงห้านะครับแล้วก็
อาจารย์โบก็มานะเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงแสดงเลยดีกว่ากลุ่มไหนที่เรียบร้อยแล้วนะช่วยดูด้วย เช็คยอดให้หน่อย
ตอนอ่ะ
ทำอะไรอ่ะวิ่งกระสอบ
อาจารย์เขาเก่งที่สุดแล้วครับ
nonthaburi การเล่นเดี๋ยวดูตัวอย่างจากพี่เลี้ยงครับไม่มีอะไรมือนิ้วชี้ขวาขึ้นไปบนฟ้าแขนซ้ายอ้อมแขนขวาจับติ่งหู หมุนไปทางซ้ายห้ารอบและกลับมาทางขวาอีกห้ารอบปฏิบัติครับ
อะไรมันก็ balance กันพอดี
โอ้โหอาจารย์โบเสี่ยวแล้วฮะไม่น่ามา
น้องๆช่วยจับเก้าอี้ให้หน่อยครับหมุนช้านะเออ
รอบหนึ่ง
ไวครับไวไวอีกเหมือนเดิมครับซ้ายห้าและขวาห้าปฏิบัติเลยครับ โยงโยงแกล้งหมื่นและโยงแกล้งหมื่น ไม่รู้ใครโกงนะ แล้วก็ปฏิบัติท่าหากินครับดันพื้นฮะเตรียม
กลุ่มสองอาจารย์แย่ฮะ
ใครเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่กระสอบวิ่ง
เดี๋ยว ไปแล้วอ้าวนั่งคนที่สองนั่งเลยครับ ไม่ต้อง ท่านอาจารย์นะฮะไปแล้วฮะ
มาแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไป
โอ้โหอาจารย์โบอาจารย์โบ
เร็วมากครับ
อาจารย์
ไวมาก
จะรีบไปไหนรอก่อนรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว อาจารย์โบจะรีบไปไหน
อันนี้แกจะ นักเรียนเรียกเท่าไหร่แกไม่สนจะไปเรื่อยๆฮะ มาแล้วครับคนที่หนึ่งมาแล้ว ตอนนี้กลุ่มที่หนึ่งนำนะครับกลุ่มที่หนึ่งนำได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ กลุ่มที่สองแกล้มลุก กระสอบมันเล็กไปหรือเปล่า เอา หลงทิศ อุ้มเลย ไปแล้วว้าว แบกไปแล้วครับ เราสงสารนะ
เหลือกี่คนครับ
นักกีฬาที่
โอ้เชื่อ เอากลุ่มสองอะกลุ่มสองเปล่า อันนี้กลุ่มไหนอะกลุ่มไหน กลุ่มสองที่ไปนานอ้าวโอ้โหมีกองเชียร์ด้วย
กองเชียร์ด้วยฮะ
กลุ่มสามว่าไง
ต้องเป่าลูกโป่งอีก
เชื่ออ้าวเชื่อ อ้าวกลุ่มหนึ่งว่ายังไงกลุ่มหนึ่งกองเชียร์
กลุ่มที่หนึ่งว่ะตั้งตัวแล้วกลุ่มที่หนึ่ง
ตั้งตัวดูอ้าวแดนเซอร์กลุ่มสองโอ้โหน่ารักมาก อ้าว เชื่ออ้าว
เสียบตูดซ้าย
อ้าวเสียบตูดขวาอ้าว
เสียบตูดซ้าย
เสียบตูดขวาอ้าว
ท่านอาจารย์ที่ลงเล่นกิจกรรมนะครับ
จะได้
รับค่าแท็กซี่กลับบ้านสองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะ
เพราะนั้นเชื่อ
เอ้ยเชื่อ
เท่ากันตอนนี้กลุ่มสองนำครับกลุ่มสองนำ กลุ่ม ส่วนกลุ่มที่สามไม่แข่งกับใครครับไปเรื่อยๆฮะยังเหลือเยอะเลย
เหลือคนกลุ่มสามเหลือคน ที่เหลือเข้าไปครับที่เหลือเข้าไปที่เหลือเข้าไปนั่งเลยครับไปแล้ว เอาพี่เลี้ยงไปแล้ว อย่ารีบไปไหนไปเราไม่ไป
พี่ผมเอาเก้าอี้
ไม่ไปไม่ไป เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยออกเก้าอี้ออกเก้าอี้
อย่ารีบไปไหน อย่ารีบไปไหนกลุ่มสอง เอ้ยเจ้าไอ้เจ้าเอ้าเอ้าเอ้าเจ้าเจ้าเอ้าเจ้าเอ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 าเจ้าเอาเดี๋ยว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 เอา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 เฮ้ย
เกิดการโกลาหลกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเร็วยาวเร็วยาวไม่ต้องสนใจเลย
ลองทุนมากเลยเอา ก็เสร็จกันหมดแล้ว ไม่เป็นใครนอกจากตัวแนน
ผ่านเลยแล้วกันครับ
ที่นี่ เออ
ดูนะเขานั่งมองดูรู้เลยเขานั่งเป็นกลุ่มนะ
อ่า
ชนิดสุดท้าย
สุดท้าย
เป็นกีฬาที่ส่งเสริมให้น้องๆได้มีพลานามัยนั่นก็คือกีฬาเปิดพิสดาร
เขาเรียก ลี เฮ้ยอ๋อครับ
ครับ สำหรับอาหารที่เราเตรียมมาวันนี้ก็มี
มีอะไรบ้าง
จิ้งหรีดทอด
เฮ้ย
จิ้งเหลนปิ้ง
โอ้โหอาจารย์แต้มบอกของมักนะฮะ
ไม่ใช่มันกับแก้ม ตัดนักกีฬาเท่าไหร่
กีฬานักกีฬาหกคนใช่ไหมอ่ะครูอาจารย์ให้เป็นปอบหนึ่ง
อาจารย์หนึ่งคน
อาจารย์หนึ่งท่าน
ครั้งนี้ได้สานสัมพันธ์ระหว่างทั้งอาจารย์ที่ต่างโรงเรียนกัน
จากโรงเรียนด้วย
น้องๆที่ต่างโรงเรียนกันได้ทำงานร่วมกัน
เออ กูไม่ยอมแพ้มึง
ทูบเลยครับ
จุดธูปสาบาน
เชิญอาจารย์ลงมาเลยจัดที่มีเพลงสักหน่อย
อ่าดีเจนะครับหนึ่งเพลงครับในช่วงรอจัดสนามอ่ากลุ่มหนึ่งมาแล้ว
อ่าพี่หมูครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังของครูตีเนี่ยน้องๆสง
อ่า รายงานตัวด้านนี้ครับอาจารย์ดูยืนดูของกินเฉยเลย อ่ะ เชื่ออ่ะ อ่ะ เออ เอ้า เย้เฮ้ย อ่ะ ฟังหนึ่งอีกยี่สิบแรงไม่เหนื่อยครับ เชื่อ อ่ะ เออเชื่อ อ่ะ เย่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 อ่ะเย่เย่เย่ เย่เย่เย่อ่ะ เย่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 อ้าว เชื่ออ่ะ อ้าว กองเชียร์พร้อมทำการเล่นไม่ยากครับเดี๋ยวฟังครูตีนะครับ
เป่าแป้งนะครับแล้วคาบเหรียญมามันจะมีเหรียญอยู่
อีกหนึ่งอันอีกเหรียญ
คาบได้แล้ว
ดูดูได้
ผมก็เริ่มงงๆเหมือนกันนะครับ สนได้ใส่เข้าไปในรูเข็ม
อ่า
ถ้าสนได้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะกล้วยตานีหนึ่งลูก
หนึ่งลูกอันนี้กินจริงๆนะครับ
ครับ
เปลือกเปลือกกินได้กินเข้าไปไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเปลือก
อ้าวทำไมมันไม่ชัด
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ตามมา
อ่า
เจ้าที่มาจากจากทรงหมวกคนที่สองอ้าวพี่ไม่มี
ทันที จะไม่ต้องปฏิบัติการจุด
ชึบนะฮะ
มันไม่เกรงใจ
ครูตีถ้าเกิด อาจารย์ท่านแรกเลยเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์ปอบ
ดูตัวอย่างก่อน
ไปเถอะครับ
เคมีเคมีห้าเสียงดังเคมีกลุ่มผมเพิ่งมาเมื่อกี้นี้ใครจะเจาะก็เห็นเจาะไม่รู้ครับหลอด
ก็เห็นเจาะอยู่
สมบูรณ์แบบ
ถ้าหลอดไหนรั่วเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
ที่
แม่เหมือนนักวิ่งร้อยเมตรนะฮะนักกีฬาเข้าที่
โอ้โหแล้วกลุ่มหนึ่งจะกินสู้เขาได้ไหมเนี่ย ไส้แกมีอยู่นิดเดียว
<laughs> สบาย ไปแล้วคนที่สองนั่งเก้าอี้รอครับ คนสองไวมากไปแล้ว
กลุ่มที่สองไวมากไปแล้วครับไปเลยไปเลย
อ้าวเหลือหายแล้ว ไปแล้ว
กลุ่มที่หนึ่งไวกว่า
เคมี พี เอ เคมี เคมีเอ้า เอ้าเด็กแล้วกินขนมปัง
ลากไปแล้วกลุ่มสองดันส่งคนสายตาสั้น
เอ้า
ร้อยได้แล้วเหรอกลุ่มที่สองร้อยเสร็จแล้วด้วยกำลังกินขนมปังครับนี่ ครับ เสียงตะโกนเชียร์มาไม่ขาดระยะเลยครับ
ติดคอขอน้ำได้ติดคอขอน้ำได้
คาริสมาที่น้อย แล้วก็กินเข้าไป
แอบกินต้องแอบกินด้วยนะ เอา
ผมเชียร์กลุ่มสองเต็มที่เลย
หมดปากให้หมดปากให้หมดปาก
โอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอ้าเชื่ออ่ะ
กลุ่มสามก็เหมือนคุณหนูเลยพี่หมู กินแบบคุณหนูมากเลย
โอ้โห
แบบไม่ค่อยมัวตามอ่ะ
เชื่ออ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไปห้าแล้ว
สูสีสูสีมากเลยครับพี่หมูสูสีมากเลยครับ
สูสีมากสูสีมาก นี่นะ จุ่มน้ำด้วย มีการจุ่มน้ำโอ้เอา นี่ไง จุ่มน้ำมาเพื่อให้ขนมปังมันนิ่ม
กลุ่มที่สามมานี่เร็วมากครับไวมากเลยจะหมดแล้ว
เอา โอ้โหมานี่ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
จะหมดแล้ว
กลุ่มหนึ่งมานำเมื่อกี้นี้โดนแล้วโดนแกแล้ว
ขอ ขอให้กลุ่มสามชนะสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
เอาละครับ หนึ่งไม่ยอมครับกลุ่มหนึ่งไม่ยอมครับกลุ่มหนึ่งครับเอา กลุ่มหนึ่งจะไปก่อนไหมกลุ่มสามว่ายังไง กลุ่มสามกลุ่มหนึ่งไปแล้วกลุ่มหนึ่งเคมีเคมี กลุ่มสองมาไปแล้ว
เอาหน่อยต้นตาล
ขนม เอาครับช่วยแล้วช่วยแล้ว หมอหมอสองลูก เนี่ยนะไม้กลุ่มหนึ่ง
บวยน้ำหวานสองลูก
เอาเร็วเคมีแล้วเคมีแล้วเคมีแล้ว เคมีเคมีแล้วกลุ่มสองเก่งจริงๆ
สามร้อย
ไปแล้ว เอากลุ่มหนึ่งมาแล้วเป็นแอปเปิ้ลหนึ่งลูกครับลูกพอดีพอดีครับเอาระวังตาระวังตาแกะตาออกด้วย
ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เข้าใจไหม
เฮ้ยอันนี้ก็เป็น กินไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้กลุ่มที่
ต้มมาต้ม
กลุ่มที่หนึ่งแกกินกินจนไม่เหลือแล้วนะครับ
เลย
ไปหมดปากเลย อะไรเอ้า
นั่ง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 
เดี๋ยวนั่งดีนั่งดีนั่งดี เดี๋ยวขอกินด้วยขอกินด้วย กลุ่มที่หนึ่งนะเวลากินเข้าไปแล้วต้องนึกถึงตอนที่เรายังหิวอยู่จะได้กินได้เรื่อยๆเร็วเร็วเร็ว หมดไหมหมดไหมหมดไหมหมด เม็ดเม็ดจะกินเม็ดจะกินเม็ดจะกิน
เร็ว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  เร็ว
และและกลุ่มที่สามมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
หมดปาก
โว้โว้กระโดด
โอ้ชื่อกลุ่มด้วย
สองครั้งสองครั้ง
สองครั้ง
เฮ้ยเขาเหลือคนเยอะเราเดี๋ยว
อ่า
เร็วเลยเร็วเลย
กลุ่มที่สอง
เดียวเดียว
เร็ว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  ไปที่ที่สองครั้งสองครั้งสองครั้ง ไปที่เลย เอาไปเลยมาเร็ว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 
เล่นอะไร เจ๊ใช่ไหมหรือว่า
สอง ใครเราใครเราไม่เข้ามา มันคืออะไรจะตาย สาม เร็ว เร็ว มีการกินดิครับกลุ่มที่สามนำแล้ว
แตงโมอร่อยมากครับอาจารย์เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย
ไป
สู้สู้
เอา
อ่า สู้ตาย
สู้ตายครับ
เอา
ไม่เป็นให้พี่เลี้ยงเป่า
เอาอีกแล้วนะ ไม่เลยครับ กลุ่มสาม รักเขาสักทีเถอะ
ที่สามตลอดนะ
ให้พี่เลี้ยงเป่าได้เอาเอาอาจารย์ พี่เลี้ยงเป่าฮะ
โอ้โหเป่า โอ้โห สองนี่มาแล้วจริงๆ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ทั้งโกงก็แล้วทั้งอะไรก็แล้วถึงชนะนะครับ หกสิบคะแนน อันรอจะมารอเรานะครับ ให้น้องๆไปเข้าห้องน้ำทำกิจส่วนตัวแล้วก็
ล้างมือล้างหน้าเข้าห้องครับ
เพราะน้องๆมีภารกิจอันใหญ่หลวงครับงาน present ที่ท่าน
ท่านคณาจารย์ที่เป็นส่วนร่วมกับน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเอาซีดีไปทัวร์เลยนะ